ก็บอกเออพี่นัทเนี่ยแบบเพื่อนผมบอกว่าเพลงรักไม่ช่วยอะไรเป็นเพลงตอนตอนคุณพ่อกับพี่นัทแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอะไรมาถามอีกทีนึงเขากันเขาก็ถามแบบแบบแบบเด็กๆอะค่ะเขาก็น่ารักดี
ตอนแรกพี่ พี่นัทตก แปลกใจไหม ตอนนั้นที่เขามาถาม
ก็แปลกใจ แปลกใจว่าเออทำไมเขาเขาเขาเข้าใจถามอะเหมือนเขาก็อยากถามด้วยตัวเองใครจะพูดอะไรเนี่ยเขาขอถามพี่นัทเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออมันก็ตามในเพลงเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
งาน
ก็รวมตัวเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมคือมีน้องใหม่อีกหนึ่งคนน้องนนกุลน่ารักน่ารักมากว่าปีหน้ารอลุ้นแบบเก้าอี้อ้ำอ่ะจะมีหรือเปล่า <laughs> แซวถามอ้ำนะอ้ำบอกขอเวลาก่อนนะคะปีหน้าปีหน้า <laughs> ปีหน้าลองมาดูจะเพิ่มเก้าอี้อีกสักตัวไหมค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีคลิปออกมาว่าน้องสุขใจถามเรื่องอดีตกับพี่เต๋า
อ๋อ
เออ เหตุ
อ๋อ
ตรงนั้นคือยังไงครับ?
ใช่ใช่
เออ
คือตอนนั้นก็คือแบบไปไปเยี่ยมที่กองอะค่ะแล้วน้องสุขใจเขาก็บอกเออเรียกให้เรียกพี่นัท
ให้พี่นัท
โอ้เขาก็เมมไว้เลยว่าพี่นัท <laughs> เขาบอกเออพี่นัทเนี่ยแบบเพื่อนผมบอกว่าเพลงรักไม่ช่วยอะไรเป็นเพลงตอนตอนคุณพ่อกับพี่นัทแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอะไรมาถามอีกทีนึงเขาบอกใช่ใช่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกเขาก็ฟังอยู่นะเขาชอบแล้วบอกคุณพ่อก็ร้องเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันแบบโอกาสนั้นมันก็คือเป็นครั้งครั้งแรกแหละแล้วนะว่ามันก็เป็นครั้งที่แบบน่าจะแบบว่าน้องเขาก็คงจะพอจะรู้บ้างอะแหละจากข่าวที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้มันเหมือนได้มาเจอกันมาจอยกันเขาก็ถามแบบแบบแบบเด็กๆอะค่ะเขาก็น่ารักดี
ค่ะ ตอนแรกพี่ พี่นัทตก แปลกใจไหม ตอนนั้นที่เขามาถาม
ก็แปลกใจ แปลกใจว่าเออทำไมเขาเขาเขาเข้าใจถามอะเหมือนเขาก็อยากถามด้วยตัวเองใครจะพูดอะไรเนี่ยเขาขอถามพี่นัทเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออมันก็ตามในเพลงเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่นัทให้ เอ่อ คำตอบกับหลานยังไงครับ?
ก็บอกว่าตามในเพลงเลยแต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะนะความหมายมันดีบอกเพราะไหมครับเพราะครับชอบครับเออเขาก็ยิ้มสดใส
น่ารักมาก
ใช่ใช่เขาน่ารักจริงๆค่ะแล้วเขาก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเล่นละครเวทีแล้วลูกสาวเราฟ้าโปรดก็อยู่ในทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเออวันเวลาผ่านไปเนอะแบบรุ่นลูกก็มาเจอกัน <laughs> ได้มาเจอกันก็ก็ดีใจค่ะดีใจมากอืม
งานมาดามแป้งเป็นไงคะมหกรรมรวมพลซุป
รวมตัว
รวมดาว
ตา
ใช่
งาน
ก็รวมตัวเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมคือมีน้องใหม่อีกหนึ่งคนน้องนนกุลน่ารักน่ารักมากก็ <laughs> หลายคนก็แบบเชียร์ให้น้องแอฟร้องเพลงเนาะ <laughs> ก็แบบน้องแอฟเขาก็ร้องไม่ได้ไงเขาบอกแล้วว่าร้องไม่ได้ร้องไม่ได้แต่ว่านึกเข้าใจอะว่าบางทีแบบเป็นเพลงผู้ชายคีย์ผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามจะแบบว่าแซวให้เขาร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกว่าปีหน้าละกันปีหน้าบอกให้ไปเตรียมบอกมาซ้อมเดี๋ยวติวให้
มติเอกสารเพื่อนคือผ่านไหมคะนน
อะไรนะคะ
มติเอกสารเพื่อนๆผ่านไหมคะ
ผ่าน ผ่านอยู่แล้ว แบบผ่านมา นัทว่า นัทว่าน่ารักดีดูเป็นธรรมชาตินะแล้วก็ดูเขาก็เข้ากันกับพี่ๆได้ดีอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ เออ พี่ๆก็มีความสุขยิ้มแก้มปริ
ทุกคนแซว
ใช่ แต่แม่ปังมากเลยอะแม่
<chuckles>
รางวัลที่หนึ่งสองปีซ้อนเลย
รางวัลที่หนึ่งอีกเออ <chuckles>
แล้ววันนั้นนะคนที่ใส่สีเขียวนะ โอ้โห ปังจริงๆเลยอะ ได้รางวัลแบบใหญ่ๆไปหมดเลย ขนาด เอ่อ พี่ส้มจุกอะค่ะ ทาเล็บสีเขียวอะค่ะ ยังได้นาฬิกาเลย
ผู้จัดการนนกุล
เรือนใหญ่ใช่ ใส่สีเขียวนี้ได้รางวัลใหญ่หมดเลย
แล้วแล้วพี่นัทได้อะไรคะ
ได้อะไรคะ?
เอาจริงๆอะวันนั้นนะเกมที่เขาเล่นน่ะ คือถ้าเกิดว่าใครจับได้รางวัลอะไรอะ จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้ แต่ถ้าไม่ ไม่รับรางวัลที่ตัวเองจับได้เนี่ย ไปลุ้นทองเอากับกระเป๋า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย ต้องมือเปล่ากลับบ้านนะ มันก็แบบเข้าไปสิบคนนะคะ <laughs> เรายอมสละของแล้วก็ไปแบบสละสิบคน แล้วก็เข้าไปสุดท้ายก็พี่แป้งเขาก็ให้ เขาก็ให้ของรางวัลปลอบใจให้เป็นแบบ pocket money นิดหน่อย ใช่ น่ารักมากค่ะ ใช่ ใช่ เพราะปกติต้องมือเปล่ากลับบ้านเนาะ <laughs> พี่แป้งบอกโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ก็เลยแบบคนที่เหลืออีกสักเจ็ดแปดคนก็ ก็มี pocket money แบบว่าเป็นแบบขวัญถุง
อือฮึแต่แฟน
ค่ะ
ๆ ก็เอาแบบรูปแต่ละคนมาแล้วเขียนอายุแล้วแบบอุ๊ย
ใช่ใดๆทุกคนบอกว่า
หน้าโกงอายุกันทุกคน เขาบอก
เหรอจริง
อายุ
หน้าเด็กกันหมดเลย
เปล่าไม่รู้เนาะ
ตัวเลข
<chuckles> ยังไงบ้างครับได้เห็นไหมครั
<laughs> ก็ เขาก็เขียนกันทุกปีเลยเนาะเขียนไปก็
บ? อา
ก็ดีใจนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เห็นมันมีบางรูปนะ เป็นแบบ เอ่อ เป็น เป็นคนแบบทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งแบบตำแหน่งเดียวกันน่ะ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปพวกเราด้วย
อือฮึ
ก็น่ารักดีค่ะ มันเป็นเหมือนกิมมิคว่า เออ แต่ละปีแบบว่าเรานานๆมาเจอกัน ก็ได้มีอะไรให้ ให้ทุกๆคนได้ ได้แบบชื่นใจไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
แรงบันดาลใจจะได้สวยแบบพี่นัทอย่างนี้
<laughs> สวยทุกคนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสวยอมตะหมดเลย โดยเฉพาะพี่แป้งเนี่ยถือว่าแบบเป็นพี่ที่สุดแต่ยังดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะคะ แล้วก็พี่เอที่แบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันแบบหลังบางท่านก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันก็แมตช์เนี้ยถือว่าครบ แต่ว่าปีหน้ารอลุ้นแบบเก้าอี้อ้ำอ่ะจะมีหรือเปล่า <laughs> แซวถามอ้ำนะ อ้ำบอกขอเวลาก่อนนะคะ ปีหน้า ปีหน้า <laughs> ปีหน้าลองมาดูว่าจะเพิ่มเก้าอี้อีกสักตัวไหม <laughs> ค่ะ
โอเคเนาะ โอเค
เนาะ
ขอบ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ